สวัสดีครับ ผมวรสิทธิ์สุวรรณมิสระ Account Support Manager Hewlett Packard Enterprise Thailand อีกหนึ่งข้อจำกัดของลูกค้ากลุ่ม Enterprise ที่ไม่สามารถรันบน Hybrid Cloud ได้ คือไม่มั่นใจว่าระบบของตัวเองผ่าน Compliance หรือเปล่า HPE GreenLake Continuous Compliance เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ลูกค้าได้มั่นใจว่า Hybrid Cloud ที่รันอยู่นั้น สามารถจะผ่านมาตรฐานต่างๆ ได้ Continuous Compliance รองรับถึงมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มาตรฐาน สามารถจะทำการวิเคราะห์ตรวจสอบแบบ Real Time เมื่อตรวจพบว่ามี resource บางอย่างไม่ตรงตาม Compliance ก็จะแจ้งเตือนทำให้ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย ลองดูตัวอย่างนะครับ ลูกค้ารายนี้ต้องการจะตรงตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน สำหรับ Public Cloud Continuous Compliance เข้าไปวิเคราะห์ตรวจสอบ และแจ้งให้ทราบว่า ยังมีอีก ยี่สิบเจ็ด Resource ที่ไม่ผ่าน Compliance Continuous Compliance สามารถแจ้งเตือนให้คำแนะนำและวิธีการแก้ไขเพื่อให้ผ่าน Compliance หรือมาตรฐานต่างๆ ที่ลูกค้าได้ตั้งไว้ ยังมีมาตรฐานอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มาตรฐานของ Public Cloud ที่ Continuous Compliance Support จะเห็นว่า Continuous Compliance เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้ลูกค้ากลุ่ม Enterprise สามารถมั่นใจได้ว่า Hybrid Cloud สามารถที่จะผ่านมาตรฐานต่างๆ ที่บริษัทกำหนดไว้ได้ เห็นไหมครับว่า Continuous Compliance ช่วยให้ลูกค้ามั่นใจในการรัน Hybrid Cloud ตรงตามมาตรฐานที่บริษัทได้กำหนดไว้
บริษัท Yip In Tsoi จำกัด ผู้นำการให้บริการโซลูชันเทคโนโลยีครบวงจร เน้นความเชี่ยวชาญในทุกเรื่องที่ลูกค้าต้องการ เป็น The Total ไอ ที Solutions Provider ดูแลตั้งแต่การจัดหาฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมถึงบริการคลาวด์เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบ และบำรุงรักษา โดย Yip In Tsoi มีทีมงานผู้ชำนาญการจำนวนมาก คอยให้บริการลูกค้า เป็น Service Delivery ที่พร้อมพัฒนาระบบ ไอ ที ให้กับองค์กรทุกภาคส่วน